สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำไดฟูกุไส้มันหวาน แป้งนุ่มนิ่มยืดได้หวานน้อยกินได้เพลินๆเลยค่ะ ถ้าใครมีเครื่องทำวาฟเฟิลอยากจะแนะนำให้ลองเอาไปอบดูรับรองอร่อยฟินมาก เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาดูการเตรียมไส้ด้านในกันค่ะ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟต้มให้เดือดเตรียมไว้นะ นำมันหวานญี่ปุ่นมา มันอันนี้นะคะ ป้าซื้อมาจากโลตัสนะ 1 กิโล 69 บาท เราจะใช้มัน 700 กรัม อันนี้คือน้ำหนักชั่งพร้อมเปลือกนะคะ ถ้าเป็นมันไซส์แบบที่ป้าถืออยู่เนี้ยก็ใช้ประมาณ 2 หัว นำมันไปล้างและหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้ นำมันนึ่งบนน้ำเดือดจัดๆ ใช้ไฟแรงนะคะ นึ่งเป็นเวลา 20 นาทีหรือจนกระทั่งมันสุกนิ่ม เมื่อครบเวลาเปิดฝาออกแล้วลองหาส้อมจิ้มมันดูนะว่านิ่มหรือยัง ถ้ายังไม่นิ่มก็นึ่งต่อ ถ้านิ่มแล้วก็ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นแล้วนำเปลือกออก จากนั้นนำใส่เครื่องปั่นแล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นใช้วิธีการบดก็ได้ ป้าหนูไม่อยากปั่นให้ละเอียด อยากให้มันหยาบๆหน่อยได้ไหมได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ป้าจะปั่นมันให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ตัวมันนะคะ หลังจากเราเอาเปลือกออก ตัดส่วนที่เสียทิ้งไป นึ่งและบดเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เนื้อมันออกมาประมาณ 500 ถึง 550 กรัม นำเนื้อมันที่ได้แบ่งออกเป็น 10 ก้อน แต่ละก้อนจะหนักประมาณ 50 กรัม บวกลบได้นิดหน่อย คลึงให้เป็นรูปทรงเหมือนมันหวาน ถ้าใครว่าตัวมันเปล่าๆจืดไปสามารถปรุงรสเพิ่มได้ตามต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นใส่นมข้นหวานใส่น้ำผึ้งใส่เนยอะไรแบบนี้ ตอนปั้นถ้ามันเหนอะหนะติดมือ ให้นำน้ำต้มสุกมาทาที่มือบางๆ แล้วค่อยปั้นมันนะจ๊ะ จะช่วยลดการเหนอะหนะติดมือได้ น้ำต้มสุกคืออะไร คือน้ำที่ต้มให้เดือดแล้วตั้งทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้งาน พักในส่วนของไส้ไว้ก่อน ตอนนี้มาทำตัวแป้งกัน นำแป้งข้าวเหนียวมา 130 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวง แป้งข้าวเหนียวเท่านั้นนะคะ จำเป็นต้องใช้ตัดทิ้งไม่ได้ใช้อย่างอื่นแทนไม่ได้ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 32 กรัม หรือเศษ 1/4 ถ้วยตวง ไม่มีแป้งข้าวโพดแทนที่ด้วยแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ แต่ว่าเนื้อขนมที่ได้มันจะออกมากระด้างกว่าการใช้แป้งข้าวโพดเป็นส่วนผสมด้วย ใส่น้ำสะอาดลงไป 260 มล. ใส่นมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไป 60 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้ตัวแป้งจะหวานอ่อนๆนะคะ ใครชอบหวานจัดจ้านกว่านี้สามารถเพิ่มปริมาณนมข้นหวานได้ คนคนคนจนกระทั่งแป้งละลายหมดและส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี กรองแป้งลงกระทะ กระทะที่ใช้แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเคลือบหรือกระทะเทฟลอนนะคะ กวาดกวาดเอาแป้งส่วนที่เป็นเม็ดๆลงมาให้หมดเสียดาย นำแบะแซมา 5 กรัม ถ้าจะตวงก็ 1 ช้อนชาแล้วปาดให้เรียบ ย้ำปาดให้เรียบนะคะ ไม่มีแบะแซไม่ใส่ได้ไหมป้า จริงๆอยากจะแนะนำให้ใส่ค่ะ เนื้อขนมมันจะมีความยืดๆดีกว่านะ แล้วตัวแบะแซเนี่ยหาไม่ยากเลย ตามตลาดก็มีขาย ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ก็มีขาย ถุงหนึ่งประมาณ 20 กว่าบาท ตัวช้อนตวงหรือมือที่จะใช้สัมผัสแบะแซแนะนำให้จุ่มน้ำให้เปียกก่อนนะคะ มันจะช่วยลดการหนึบหนับเหนอะหนะเลอะเทอะได้ นำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟอ่อนแล้วกวนไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยเนียน หนืด ข้น แล้วก็เหนียว ใช้เวลาในการกวนนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนใช้ไฟแรง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งมันอาจจะไม่สุกดี ตัวแป้งบางคนมาบ่นนะคะ ว่าทำแล้วทำไมกลิ่นแป้งข้าวเหนียวแรงจัง จะบอกว่าบางทีเนี่ยแป้งถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งข้าวเหนียวเก่ากลิ่นก็จะแรงกว่าแป้งข้าวเหนียวใหม่ๆนะคะบางคนบอกว่าป้าแต่แป้งหนูเพิ่งซื้อมาเลยนะ มันก็ยังกลิ่นแรงอยู่ คือเราเพิ่งซื้อมาแต่เราไม่รู้ว่าร้านค้าเนี่ยเขาเก็บไว้นานหรือยัง แนะนำว่าให้ดูที่วันที่ผลิตนะคะ เลือกแป้งที่ใหม่ๆหน่อยก็จะช่วยลดกลิ่นของแป้งข้าวเหนียวได้ ตอนนี้แป้งที่ป้ากวนไว้ข้นหนืดแล้วก็เหนียวแล้วค่ะ แล้วถ้าสังเกตดูนะแป้งจะค่อนข้างร่อนจากกระทะไม่ติดกระทะเหมือนตอนแรก แต่ตัวแป้งอาจจะมีติดพายยางยืดๆอยู่นะคะถ้าไม่แน่ใจว่าสุกหรือยังให้ใช้วิธีการชิมดูค่ะ จะต้องไม่มีรสเฝื่อนๆของแป้ง การกวนแป้งตัวนี้แนะนำว่าอย่ากวนนานเกินไปจนกระทั่งแป้งแห้งกว่าที่เห็นในคลิปนะคะ เนื่องจากว่าถ้าแป้งแห้งเกินไปเนี่ย เมื่อเก็บแช่ตู้เย็นมันจะแข็งกระด้างไวกว่าแป้งที่กวนได้ที่ นำแป้งที่ได้เทใส่ภาชนะที่ต้องการ ใส่เนยจืดลงไป 45 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะ คนคนคนนิดหน่อยเพื่อให้เนยกระจายตัวลงไปในแป้ง แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งแป้งอุ่นพอที่จะนวดได้ หลังจากพักแป้งจนกระทั่งแป้งอุ่นแล้วนะคะ ทำการนวดค่ะ ใช้มือนี่แหละนวดนวดนวดเป็นเวลา 10 นาที ใช้เครื่องนวดได้ไหมป้า ได้ค่ะ นวดน้อยกว่า 10 นาทีได้ไหมป้า หนูลองนวดไป 2 นาที 3 นาทีเนยก็ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งหมดแล้ว จริงๆอยากให้นวดสัก 10 นาทีค่ะ เนื้อแป้งหลังจากเก็บแล้วเนี่ยเขาจะเหนียวนุ่มได้นานกว่าแป้งที่นวดแค่แป๊บเดียว หลังจากนวดมาแล้ว 10 นาที แป้งค่ะจะนุ่มๆยืดๆแบบนี้เลย แป้งมันจะหนึบหนับเหนอะหนะติดมือนะคะ อันนี้ป้าใส่ถุงมือดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวนวดเสร็จแล้วป้าจะใช้พายยางช่วยขูดแป้งออกจากถุงมือค่ะ ดูความยืดของแป้งนะคะ นี่ ถัดมาเดี๋ยวมาดูการแบ่งแป้ง ปั้นแป้ง แล้วก็ห่อไส้กันนะคะ ก่อนอื่นเอาเนยจืดทามือให้ทั่วก่อนเลยค่ะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ให้แป้งติดมือเราแล้ว เดี๋ยวไม่สวย นำแป้งที่นวดแล้วนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ก้อน แต่ละก้อนจะหนักประมาณ 45-47 กรัม แผ่แป้งออกเล็กน้อย ไม่ต้องแผ่ให้บางมากนะ นำไส้ที่เราปั้นเตรียมไว้แล้ววางลงไป จากนั้นดึงแป้งขึ้นมาห่อไส้ให้เรียบร้อย ตัวแป้งอาจจะมีการติดมือบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าแป้งติดมือค่อนข้างเยอะ ทาเนยที่มือเพิ่มได้ ไม่แนะนำให้ทาเนยที่มือเยอะเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าขนมเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วมันจะดูเยิ้มๆเนยไม่น่ากินไม่สวย ใช้นิ้วมือลูบจัดแต่งทรงแป้งให้เรียบ พยายามให้แป้งเรียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ จากนั้นค่ะนำผงมันม่วงมา ผงมันม่วงเนี่ยมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะคะ เอายี่ห้อไหนก็ได้นะ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย หรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้ตาม Shopee ก็มี เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ ผงมันม่วงถุงหนึ่ง100 กรัม ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 120-150 บาทขึ้นกับยี่ห้อขึ้นกับร้านที่ซื้อ เทผงมันม่วงลงจานหรือถาดที่ต้องการ จับแป้งที่ห่อไส้ไว้แล้วคลุกกับผงมันม่วงให้ทั่ว ไม่ต้องคลุกเยอะ ไม่ต้องคลุกให้หนามาก เพราะว่ามันแพง นำตะเกียบไม้หรือไม้แหลมจุ่มกับผงมันม่วงนิดนึง แล้วก็มาจิ้มจิ้มที่แป้ง ทำให้มันเหมือนตัวมันหวาน จะจิ้มรูเล็กรูใหญ่จิ้มมากจิ้มน้อยยังไงแล้วแต่เลยค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง 10 ชิ้น ตัวขนมวันนี้ป้าจะใส่กล่อง E47 อันนี้ซื้อมาจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แถวบ้านนะคะ นำกระดาษรองลายสวยๆมาตัดให้มีขนาดพอดีกับกล่อง วางขนมลงไป ปิดฝาแค่นี้ก็พร้อมสำหรับนำไปขายหรือนำไปแจกแล้วจ้า ป้าจะบอกว่ากินแบบไดฟูกุธรรมดาก็อร่อย แต่ถ้าใครมีเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ แนะนำเลยค่ะ เอาเครื่องทำวาฟเฟิลออกมาวอร์มให้ร้อน ทาเนยให้ทั่ว จับไดฟูกุวางลงไป แล้วอบขนมนะคะ ด้วยไฟเบอร์ 2 ประมาณ 3-4 นาที หรือจนกระทั่งได้ความกรอบที่ต้องการ ตอนอบช่วงแรกมันจะมีควันออกมาค่อนข้างเยอะ ไม่ต้องรีบเรียกรถดับเพลิงนะคะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวควันมันจะค่อยๆจางลง ชิ้นนี้ป้าอบมา 3 นาทีแล้วจ้า นี่ ผิวด้านนอกเขาจะกรอบๆนิดๆนะคะ ขนมฝั่งนี้ป้าว่าเหมือนปลาตะเพียนสาร น่ารักดี แล้วที่สำคัญอร่อยมาก ถ้าเพิ่งอบมาใหม่ๆ ผิวด้านนอกเขาจะกรอบนิดๆ แล้วเนื้อแป้งเนี่ยก็จะนุ่มๆ ยืดหน่อยๆ หอมเนยมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ อยากให้ลองเลยนะ ถ้าไม่มีเครื่องทำวาฟเฟิลกินธรรมดาก็นุ่มอร่อยจ้า ป้าทำแล้วเก็บได้นานไหม มาดูขนมในกล่องนี้นะคะ ขออนุญาตใช้ขนมชิ้นเดิมที่ดึงไว้แล้วนะ อันนี้ป้าทดลองเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา1คืนค่ะ นำออกมาจากตู้เย็นตั้งทิ้งไว้ให้คลายเย็นสักครู่ เดี๋ยวมาลองดึงดูนะคะว่าเนื้อขนมยังนุ่มยังยืดยังอร่อยอยู่ไหม นี่เลยยังนุ่มยังยืดอยู่จ้า ถัดมาค่ะ ขนมชิ้นเดิมนะ เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นคืนที่2ค่ะ ความนุ่มยังโอเค ความยืดลดลง แต่ภาพรวมคือยังโอเคอยู่ค่ะ ป้าหนูลองทำแล้วไม่ถึง2คืน มันก็แข็งไม่นุ่มไม่ยืดไม่อร่อยแล้ว ให้ลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าเรากวนแป้งนานเกินไปหรือเปล่า เรานวดแป้งนานพอหรือเปล่านะจ๊ะ ขนมตัวนี้ป้าแนะนำว่าทำแล้วควรจะรีบกินให้หมดภายใน 1-2 วัน ถ้าวันที่3แป้งจะเริ่มแข็งกระด้าง แต่จะบอกว่าขนมหลังจากเก็บไว้3วันแล้ว กินเปล่าๆดูไม่นุ่มไม่ยืดไม่อร่อย แต่เมื่อเรานำกลับไปใส่เครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ แล้วอบปรากฏว่าขนมยังอร่อยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยค่ะ ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบไดฟูกุมันหวาน 1 สูตร แป้งข้าวเหนียว 6 บาท 24 สตางค์ แป้งข้าวโพด 1 บาท 34 สตางค์ น้ำ 2 บาท นมข้นหวาน 7 บาท 60 สตางค์ เนยจืด 15 บาท รวมที่ใช้ผสมในแป้ง แล้วก็รวมที่ใช้ทามือเรียบร้อยแล้วนะคะ แบะแซ 25 สตางค์ มันหวานตีเผื่อๆไว้แล้วนะคะที่ 55 บาท ผงมันม่วง 60 บาท กล่องและฝา 10 ใบ 32 บาท 50 สตางค์ กระดาษรองตีไป 5 บาท รวม 184 บาท 93 สตางค์ 1 สูตรทำขนมได้ 10 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อขนม 1 ชิ้นจะอยู่ที่ 18 บาท 49 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมพวกค่าแรง ค่าที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆนะ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้า ป้าจะขายที่ชิ้นละ 39 บาท ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนบอกว่าถูกไปแพงไป ดังนั้นนะ คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองได้เลยจ้า และสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า